สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธนูนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้ค่ะ ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็พลังงานก็อาจจะสลับฝั่งกันได้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะ นะ เรามาดูกันเลยนะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ พลังงานของชาวราศีพิจิกเนี่ย นกรู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ย อาจจะมีความยากลำบาก มีอุปสรรคนะคะ นะ ทำให้แบบเออ มันไปต่อกันได้แหละนะ แต่มันก็มีอุปสรรคอยู่ในนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกแอบคิดมากอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่แน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนขึ้นนะ เขาจะดูจริงจังขึ้นนะ อุปสรรคในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ความไม่ชัดเจนของเขา หรือว่าดูเขาไม่ค่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยที่นกเห็นเนี่ยมันมีการให้โอกาสเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มีการให้โอกาสแล้วก็ คือมันจะมีการ เอ่อ ชัดเจนมากขึ้นน่ะนะ Judgment คือการเปิดเผยความสัมพันธ์ ความจริงจังนะคะ King of Swords เนี่ย ไพ่ตำแหน่งอนาคตนะคะ มีความจริงจังมากขึ้นนะ เอ่อ มีความสม่ำเสมอมากขึ้น หนักแน่นมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้เหมือนความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้ละ เหมือนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันจะเป็นไปได้อยู่ไหม หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะคาดหวังได้อยู่หรือเปล่านะคะ แน่นอนนะ นกรู้สึกว่า เอ่อ มันจะยังคาดหวังได้นะ เอ่อ เขาก็ไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ รวมถึงตัวคุณ คุณก็น่าจะยังอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะคะ สำหรับคนที่ห่างหายกันไปนะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ นะ ปรับความเข้าใจกันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะ เอ่อ ก่อนหน้านี้สำหรับคนที่เลิกกันไปเนี่ย นกรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมไม่ชัดเจนนะคะ ในลักษณะแบบนี้คนคนนี้เขากลับมานะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะ เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เสียดายคุณไม่อยากเสียคุณไปนะคะ กลับเข้ามาแล้วก็ชัดเจนนะคะ เปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ จริงจังมากขึ้นนะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ที่ผ่านมาชาวราศีธนูคุณเจออะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สองไม้นะคะเนี่ยในบางท่านบางคนก็มีการรอคอยเกิดขึ้นหรือเป็นรักทางไกลได้นะคะ สเตรนจ์ค่ะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติใดๆก็ตามนะ แต่มีเคมีที่ตรงกันนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปไปกลับๆก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ ห้าไม้นะ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปนะคะ หรือมีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ มีการมามาหายหายนะคะ มี เอ่อ การยื้อกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สถานะอาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะคะ เว้นระยะห่างซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นชาวราศีธนูได้นะคะ ชาวราศีตุลนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมมาทุกธาตุเลยนะ ชาวธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกรนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เนี่ยคุณจริงจังนะ คุณจริงจังนะคะ สองถ้วยคุณรักเขานะ คุณจริงจังเลยค่ะนะ คุณปรารถนาในตัวเขามากๆ คุณรู้สึกว่าเขาใช่นะ เอ่อ เขาใช่สำหรับคุณนะคะ คุณอยากได้ความชัดเจนนะ หรือคุณเองนั่นแหละที่แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเขามากๆนะคะ แล้วเขาล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง The Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ The Devil เก้าดาบ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆ นกรู้สึกว่าคนคนนี้มีความขี้หึงขี้หวงนะ มีความแบบ ซีเน่หาคุณมากๆ หลงไหลในคุณมากๆนะ ขึ้น เอ่อ The Emperor นะคะ ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคนทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ราชการการเมืองก็ได้นะ เก้าดาบทำไมคะ เขาเป็นเก้าดาบทำไม The Hermit อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Fool นะ ในบางท่านบางคนเนี่ยเนาะ ดูแบบ ดูยังไม่จริงจังกับเราอะนะ บางท่านบางคนนี่ผูกกันไว้ในเรื่องของ สิบแปด บวกด้วยนะ เขาอาจจะต้องการเราแค่เรื่องของ passion เรื่องของเซ็กซ์ สิเน่หาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เนาะ เขานิ่งๆเงียบๆนะ ความสัมพันธ์ อาจจะยังดู ไม่ขยับเนาะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Sun เขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละนะ แรกๆเขาอาจจะรู้สึกแบบว่า เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับคุณมาก ไม่ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะจริงจังหรืออะไรนะคะ แต่คบไปกับคุณนานๆ เขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้นนะ The Hermit คือการคบกันไปสักพัก คบกันไปนานๆ แล้วเขาเริ่มรู้สึกเป็น The Sun นะคะ เขารู้สึกว่าดีกับคุณมากขึ้นนะ รู้สึกดี รู้สึกว่า อ๋อ มีความสุข รู้สึกว่าคุณใช่สำหรับเขามากขึ้นนะคะ ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เดทนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ หรือเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ อ่า สองเหรียญนะคะเนี่ย ถ้าคนนี้ เคย จบกับคุณไปห่างหายจากคุณไป เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อืม สำหรับคนที่อยู่ใน ในความสัมพันธ์นะนกรู้สึกว่า อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกเขาอาจจะเป็นคนที่ลังเลใจเนาะ ลังเลใจอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคย เคยเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนก็ได้ หรือเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาเนาะ เขาก็เลยแบบ อาจจะต้องช้านิดนึงในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า ช้านิดนึงนะ สิ่งที่เขาจะบอกก็คืออาจจะอยากให้คุณรอเขาแหละนะคะ นะ อยากให้คุณรอเขา เขาอยากบอกว่าเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ นะ ที่คุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ย เขาชอบ เขารู้สึกดีนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะช้านะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณรอเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ขอดูนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อคะ เจ็ดดาบ เด็กถือถ้วยสองดาบ เขาก็ยังดูแบบ ไม่ชัดเจนนะ เออ นะ เขาจะทำยังไงต่อ เขา เขาเหมือนมีความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือเขายังดูแบบ ไม่เปิดใจให้กับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เดี๋ยวขอดูนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ สามเหรียญ Nine of Swords อืม โอเค โอเค ก็จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วแหละนะคะ นะ ตัดสินใจเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้ถ้าไม่ชัดเจน ลังเลใจใดๆก็ตามนะคะ หรือมีความแบบ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะหรือ ระแวงนะคะ เจอกับความสัมพันธ์ กลัวว่าเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ตอนนี้นะ นกรู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจที่จะไปต่อกับคุณในรูปแบบที่มันชัดเจนขึ้นนะ จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วก็ เอ่อ เลือกที่จะไปต่อกับคุณนะ เขาอาจจะไม่โลเลไม่ลังเลอะไรอีกแล้วนะคะ นะ มันก็มีโอกาสได้สานต่ออยู่แล้วนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม เขา เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ เลิกกันไปแล้วนะ เขาเสียใจ รู้สึกผิดกับคุณด้วยนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ตามนะ เขาก็รู้สึกผิดกับคุณ เขาอาจจะต้องกลับมาดูแลคุณมากขึ้น สนใจคุณมากขึ้นนะคะ ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะคะ สำหรับคนรักเก่าเขาก็จะกลับมาคืนดีกับคุณนะ อยู่ที่ตัวของชาวราศีธนูเองว่าคุณจะรับไหมนะคะ ถ้าคนเก่าคนนี้กลับมานะ อืม ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาจะ เหมือนเขารู้สึกผิดในใจเขาเองอะค่ะ กับการที่เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณหรือยังไงก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเขาอยากที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าเขาลังเลโลเลอะไรนะคะ ก็จะมีการตัดสินใจนั่นแหละ นะ ที่มันชัดเจนขึ้นแล้วก็กลับมานะคะ ใส่ใจคุณมากขึ้นนะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า พัฒนา อันนี้พัฒนาการความสัมพันธ์สิเนาะมา พัฒนาการความสัมพันธ์นะคะ หรือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเอ่ย เจ็ดไม้นะคะ เนี่ยเขาจะกลับมาพยายามเพื่อคุณมากขึ้นนะ คนคนนี้ อืม The Tower นะ คนที่จบกันไปแล้วก็กลับมาพยายามนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาจะ เขาจะประคองความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะ คนเก่าก็จะพยายามกลับเข้ามาคืนดีกับคุณนะคะ แล้วคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อ่ะ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะจะแคร์คุณมากขึ้น แล้วก็กลับเข้ามานะคะ ทำอะไรดีๆให้กับคุณ แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ หนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ Strength นะคะ การกลับมาของใครบางคนนะ อ่า คนที่เงียบนิ่งกันไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะคิดได้แล้วนะคะว่า ว่าคุณและเขาเนี่ยแหละนะ เป็นคนที่เข้ากันได้ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ ขึ้นไพ่คู่ในสำรับเนาะ ควีนถือเหรียญกับคิงถือเหรียญนะคะ เนี่ยสองใบนี้นะ เนาะ ก็คือเป็น เป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันแค่ไหนนะ แต่เป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่เคมีตรงกันกับเขานะคะ นะ อืม อาจจะแบบ เดี๋ยวนกขอขยาย ขยาย The High Priestess หน่อยนะคะ อ่า เด็กถือถ้วยนะคะ อ่า เขารักแล้วก็หลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ นะ นกว่าคุณสามารถที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้มากขึ้นนะ เขาจะยอมให้กับคุณ ถึงต่อให้คุณไม่ควบคุม เขาก็จะยอมคุณมากขึ้น คนคนนี้นะ คุณเป็นคนที่เขายังอยากที่จะรัก ยังอยากที่จะค้นหา คุณเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่น่าค้นหาสำหรับเขานะคะ นะ ก็มองว่า ทิศทางนะคะ ความสัมพันธ์น่ะนะ คนเก่าๆก็จะมีการได้กลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ เอ่อ เขาน่าจะ ทำดีกับคุณมากขึ้นนะ The Empress เห็นไหม เขาไม่อยากเสียคุณไปอ่ะ Death กับ The Empress คือไม่อยากจบกับคุณ ไม่อยากเสียคุณไปนะคะ นะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว เป็นคนที่เขารักนะคะ หรือเป็นคนที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้วแหละนะ หรือเป็น เป็นผู้ เอ่อ แม่ที่ดีนะ เป็นพ่อที่ดีได้ในสายตาเขานะคะ เนาะ ก็ เป็นแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีมากๆนะ อืม ขอดูนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เก้าถ้วย อ่า เก้าถ้วย The Hierophant นะคะ เออ นั่นแหละ การให้อภัยนะคะ การให้โอกาสก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ หกถ้วยรักต่างวัยก็ได้ การกลับมาคืนดีกัน หรือว่าตัวเขานะคะ จะดูแลคุณมากขึ้น จะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ นะ ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะ ขอบคุณทุกการ เอ่อ คอมเมนต์นะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาเนาะ ขอให้ทุกคนเจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับเรานะคะ นะ สำหรับคนที่กลับมา ถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยนะคะ นะ โอเคนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีนะคะ